ปักหมุดรายงานภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมโดยน้องยอดอูนะคะน้องยอดอูจำลองราชค่ะล่าสุดไปทำกิจกรรมพายเรือคายักสำรวจแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ซึ่งวันนี้ผมได้มาพายเรือคายัคสำรวจแม่น้ำโขงพรมแดนไทยลาว ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโรงเรียนน้ำโขงครับ ที่เชียงของสุดสัปดาห์นี้ ผมได้พายเรือคายัคสำรวจเกาะแก่งแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมได้พายเอง เราได้เห็นไซลั่น เครื่องมือหาปลาของชาวบ้าน ซึ่งหลายปีหลังมานี้ ปลาแม่น้ำโขงลดลงอย่างมากและมีราคาแพง ลุงตี๋ นิวัฒน์ ร้อยแก้ว นักอนุรักษ์ และผู้ก่อตั้งโรงเรียนแม่น้ำโขง เป็นผู้ริเริ่มกิจกรรมนี้ ซึ่งเพิ่งจะได้ล่องสำรวจแม่น้ำโขงไป สิบห้า กิโลเมตร จากปากแม่น้ำกก ลงไปจนถึงสุดชายแดนที่ผาได เพราะต้องการสำรวจแม่น้ำโขงอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะจมอยู่ใต้น้ำหากมีการ ก่อสร้างเขื่อนปากแบง ลุงตี๋ครับกิจกรรมการพายเรือคายัคนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ และมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
กิจกรรมพายเรือคายัคของแม่น้ำโขงของโรงเรียนแม่น้ำโขงเนี่ย ประเด็นแรกก็คือ เป็นการพายเรือคายัคเพื่อสำรวจ แม่น้ำโขงอันที่สองก็คือ การพายเรือคายัคเนี่ยเป็นกิจกรรมที่จะมุ่งส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนแม่โขงยุทธของเราเนี่ยได้สัมผัสกับแม่น้ำโขงอย่างอย่างใกล้ชิดและอันที่สามก็คือ เราการพายเรือคายัคเนี่ย เราก็ อยากจะเผยแพร่กับสาธารณชนที่สนใจ ได้เข้ามาร่วมพายแล้วก็อาจจะมีการทริป ก็เป็นรายได้ให้กับโรงเรียนแม่น้ำโขง จากที่ผ่านมานี่เราจะสำรวจโดยใช้เรือที่มีเครื่องยนต์ใช่ไหม อ่ามันก็จะมีเสียงดังบ้างอะไรบ้างมากมายที่รบกวน ธรรมชาติของแม่น้ำโขงนะแต่ถ้าเราพายเรือคายัคสำรวจเนี่ย มันจะได้รับรู้เรื่องราวหลายอย่าง โดยเฉพาะ ความเงียบเรื่องของ เสียงเรื่องของความงดงามของแม่น้ำโขงการพายเรือคายัคนี่มันสามารถแวะทุกซอกทุกมุม ตามเกาะดอนได้ซึ่งเรือเครื่องยนต์ที่มีเครื่องยนต์ก็ไม่สามารถเข้าไปตามเกาะแก่งเล็กๆได้
เราได้แวะที่เกาะเล็กๆ กลางแม่น้ำ มีหาดทรายส่วนตัว พอแดดลับภูเขาเราก็พากันกลับ วางแผนกันไว้ว่าคราวหน้าจะพายไกลๆและค้างคืนกางเต็นท์กันด้วย
คุณผู้ชมค่ะการสื่อสารบอกเล่าถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสายน้ำโขงไม่ได้มีเพียงเฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้นนะคะ